อ่ะอ่ะอ่ะอืมอะไรล่ะอะไรล่ะอย่าโผล่แต่หัว เพราะผมสวนทีคือดับนะครับ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ทุกท่านในเกม Call of Duty Warzone นั่นเองครับตามชื่อคลิปครับวันนี้เราอยากจะเป็นมือสไนเปอร์เพราะในภาคนี้สไนเปอร์ one shot down แน่นอนเออมันจะสนุกขนาดไหนไปลองดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสไนเปอร์ one shot down นะครับในรอบนี้เราจะในส่วนของกระบอกนี้ไปครับ เค เอ ที ที เอ เอ็ม อาร์ เป็นสไนเปอร์ที่ผมเล่นตั้งแต่ในงาน Next เลยนะครับเป็นสไนเปอร์ที่ยิงหัวเนี่ยปั้งนี่คือล้มเลยเออมันล้มจริงไหมลองไปเล่นกันดูนะครับผมไป let's go ครับผม มาครับผม
Cash is your primary objective here.
เพื่อเราจะเก็บอะไรอ่ะอันนี้เหรอ
For lack of a better word.
ผมพร้อมจะเอาสไนเปอร์ไปยิงคนครับ
Your team leader.
จะเก็บอะไรเก็บไป
Set a drop point for your squad, soldier.
ขอส ไนก็พอ นะครับคนลงบนตึกกันเพียบเลย มีสไนเปอร์ดิโอ้โหนั่นไง
Enemies are dropping into the area.
เรานอนรอก่อนเลย
Watch the skies. Your squad mates being tracked to the most wanted target.
ปั้งเข้าไปก่อแตก
Eliminate enemies and secure supply caches to get the target off their back.
โอ้ ยาโคตรไกล ล้มไปหนึ่งแล้ววะ เฮ้ยมีคนลงเหรอ อะไรเพื่อน อะไรทำอะไรผม
So close.
คุณทำอะไรผมครับ ฮะ
Maybe next time.
สองตัวเลยนะหายหมดเลยนะ เออเจอแม็กร้อยนัดเข้าไป <laughs> โอเค เออคนกำลังยิงตรงอื่นน่ะทำไมต้องมายุ่งกันด้วยวะ แล้วพวกเราไปรับ quest อะไรโคตรไกลเลยครับน่ะ
Upload has started. Set security.
อ๋อเห็นละ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนัดเดียวล้มแบบนี้ไงล่ะ จะเกาะเต็มแค่ไหนนัดเดียวก็หายไปเลยครับผม เรียบร้อยอ่ะเข้าหัวกระบาลไปเลยครับนี่แหละนี่แหละสไนเปอร์ที่เราต้องการ บอกเลยว่าใครยืนนิ่งๆนะบอกเลยว่าแปะเดียวจบแปะเดียวจบ ตามมันไป
Moving this way.
Enemy soldier incoming.
ไปไหนแล้ว อึ๊บมาเลยเราลงมาใส่เลยละกันครับพี่จะเอาแล้วนี่เลยโอ้โหนี่เลยเหรอ อะไรเพื่อน นี่ไงล่ะเรียบร้อยที เดียว
All bounty targets destroyed.
เนี่ยแล้วผมทิ้งฮอเลยคนดีปะ
Hell of a job. Target destroyed.
เอ่อใช้อุปกรณ์อย่างโคตรไม่ประหยัด
Deploying supply drop to your location.
โอเค
Do not let the enemy complete their objective.
อ๋อทิ้งฮอกันหมดฮะ สายโยนฮะ โยนฮอ <laughs> เฮ้ยมีคน drop ลงมาเหรอ โอ้ยยานนี้ยิงยากมาก มีคนนะเพื่อนนะ อ่ะอ่ะอ่ะอืมอะไรล่ะอะไรล่ะอย่าโผล่แต่หัว เพราะผมสวนทีคือดับนะครับ เออถ้าเป็นภาคก่อนนี่แค่ก่อแตกครับภาคนี้คือไปเลยฮะ อะไรครับอะไรครับหมดไปดีครับหมดไปดีครับ ขอบคุณครับ อืม มีคนโดดลงมาอีกเหรอ โอเคมีคนนะเดี๋ยวเห็นละ
Mortar strike is inbound.
Enemies are dropping into the area.
มุมนี้ยิงได้อยู่
Watch the skies.
ขอนิ่งๆเออได้อยู่ ไปยิงไปฮะ อืมตาย ยิงไปสี่นัด <laughs> โอเค ขวามีคนอยู่นะเมื่อกี้เห็นอยู่ เปลี่ยนปืนอันนี้ก่อนนะระยะนี้ คน อ่า
Visual on the enemy.
แต่ล้มพอดีแต่ว่าเลือดไม่เต็ม สวยอยู่สวยอยู่น่าจะมีคนอีกนะ
Drop their sniper!
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ข้างบนเหรอ ข้างบนจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย มีคนเล็งมา
Roger.
โอ้โอ้ โอ้
Extract bird is inbound for cash deposit.
โอเค ดันมาเพื่อน
I'm up!
ยืนทั้งนิ่งทำไม โอ้
Under fire!
แกยืนนิ่งเฉยเลยเมื่อกี้ น่าจะซื้อของ ซื้อของก็เจอไปดิครับหนึ่งนัดฝั่งนู้นมา
Enemies dropping into the A O.
เออ
Standing by at the extract point.
มาดิ ชุบตัวเองเหรอ
Deposit.
สุดยอด อะไรไม่รู้แต่ส่งเงินก่อนครับตอนนี้ ส่งเงินก่อนครับ ไปละครับ เย้ย เย้ย <laughs> ส่งเงินก่อนครับ <laughs> ทีมไว้เลยฮะทีมไว้ ไว้มาเกิดตรงเนี้ยนะแต่จบหมดเวลาพอดีครับ ก็ถือว่าโอเคนะสไนโหดมากสไนโหดมากไปลุยกันต่อ
Failed the objective. The enemy secured more cash.
กำลังมันกำลังมัน โอ้โหนอนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ก็ว่าเอ๊ะนั่นคนหรือเปล่า มีคนบินไป อืมอะไรล่ะเพื่อน คนโดดลงมา
Enemies are dropping
โดดลงมาเหรอยิงยากอยู่
skies.
เออ แฟดไปก่อนหนึ่งที
Tossing stun! Semtex out!
เซมเทคครับ ตัวเมื่อกี้ไม่ตายน่ะ เอาเลยแล้วกันฮะไม่เสียเวลา โอ้ตายเลย น่าจะรอให้เรามาอยู่ โอเค เอาเพื่อนโดนอีกแล้ว เออโอเคใส่เกราะอยู่เหรอ เกิดใหม่ครับ ฝั่งนู้นมี โดนหนึ่งนัด อู้ระยะนี้ยิงยากอยู่ ยิงโดนก็เจ๋งแล้วฮะ <laughs> น่ามีคนยิงกัน อุ้ย ไม่ดาวดิ ก่อแตก อืมได้อยู่ โอเคมีตัวหนึ่งบ้าเอ้ย reload ทำอะไรพี่เพื่อทำอะไรอ่ะ เออ คอนเทนต์เหรอตัวนี้ ตัวนี้คอนเทนต์นะครับ หรือว่าไง โอเค หมดไปดิสามตัว ยิงเล่นกันอยู่เหรอเมื่อกี้ เอองงไหมผมก็งงกัน <laughs> น่ายิงเล่นกันอยู่มั้งครับอืม มีคน drop ของตรงนั้นหนึ่งคนอืมอุ้ยไม่โดน อ่า โอเค รออยู่รออยู่ โผล่มาแต่หัวนี่ผมชอบเลยนะ อืมมันนัดเดียวมันนอนอ่ะ
Holy shit! Anyone else see that?
อันนี้ดีมีคนเล็งมา เห็นละ โอ้ ได้ไปหนึ่ง มุมเสียเปรียบอีกแล้วมุมนี้เพราะถ้ามันขึ้นข้างบนได้เราเสียเปรียบเลยครับ ถอยก่อน reload ด้วย เน้น snipe เน้น snipe ไม่โดน ดาว ก็แตก โอเคสวยแหมจำไม่มาฟันเหรอเพื่อนเห็นนะอุ๊ยเยอะ โอเค reload อ่าเยอะจังวะ
The enemy is no longer tracking.
โอ้ยเยอะจังเลย
Ugh,
เพื่อน
so close.
โอ้
Maybe next time.
โอเค โอ้ยส่งเงินก่อนแล้วกัน <laughs> เยอะมาก มีคนลงเลยเหรอเออปล่อยมันลงไปก่อน <laughs> ปล่อยมันลงไปก่อน โอ้ย sniper เมื่อกี้ อ้ายเกือบตายเมื่อกี้ไม่โดนหัวถ้าโดนหัวนี่คือตายแน่นอน เออโอ้โห ของดีซะด้วย เออ เออ นัดเดียวหืมเกือบแล้วรอดอยู่ ยังโดนคือนัดเดียวล้มเลยนะเมื่อกี้ เปลี่ยนมุมเล่นป่ะ อ่า ไม่น่ารอด <laughs> โอ้โหจากตรงนู้นนี่เหรอโอ้โหเมื่อกี้ snipe จากอีกฝั่งนึงอีกโอ้โหสุดยอดรอบนี้ การเป็น sniper ที่ดี เราต้องขึ้นตรงไหนครับ
Enemies dropping into the
ขึ้นที่สูงนะครับ เยอะ โอ้เจ้าเอออะไรยิงมา อะไรยิงมาโอ้ โอ้ โอ้ขึ้นที่สูง <laughs> บางคนเราก็คิดเหมือนเราได้แหละฮะ เรียบร้อย
Secure enough cash.
อีกสักเกมหนึ่งมา
Stand down.
คราวนี้ผมลองเปลี่ยน scope มาดูนะฮะ เออยังไงก็ต้องลองหา scope ด้วยแหละนะฮะนี่ก็ ก็โอเคนะ เป็น scope นี้ก็เอ้ยผมว่า scope นี้เล็งง่ายกว่า เล็งไกลด้วย โอ้ โอ้ โอเค
Enemies are dropping into the area.
ได้อยู่นะ
Guys.
ก็โอเคโอเคโอเค scope นี้เล็งง่ายกว่าต้องหา scope ที่ใช่ด้วยฮะ <laughs> บางที scope แต่ละ
All stations, this is Shadow zero one.
scope มันมันเล็ง เรื่องระยงระยะอะไรต่างๆไม่ เท่ากันด้วยครับ
Deployment to the war zone has been authorized.
ต้องปรับกันดู มาเราโดดใส่กันมาต่อศัตรูเพียบเลยข้างหน้านะฮะ
Your objective's simple.
มี scope ไกลอยู่
Eliminate all bounty targets.
เอา ข้างหลังก็โดนเหรอ คนเพิ่งลงแล้วน่ะ โอ้โหระยะนี้ โอ้เยอะจังอ่ะยืนนิ่งๆหน่อยไม่โดนหัว สูงไปอีกแล้ว ยิงยากอยู่พอเป็น scope นี้รู้สึกยิงยากจัง <laughs> เรียบร้อยดาวไปหนึ่ง เขาเรียกว่ายิงลอดช่อง โดนไป หนึ่งนัด
Holy shit! Anyone else see that?
โอ้ระยะนี้เล่นลำบากขึ้นตึกนั้นดีกว่า ตึกที่มีคนข้างหน้าน่าเป็นตึกดีอยู่ ตึกเนี้ยถ้าขึ้นได้น่าจะสบายอยู่ครับ เออ แต่ก่อนจะขึ้นนะมีคนแน่นอนฮะ
Tossing Semtex! Smoke grenade out!
มีคนปะ มีเลเซอร์อยู่ขนาดนี้โอเค
Oh, so close. Maybe next time.
นาฬิกาข้อ มืออ๋อ ไอ้นี่เงินนั่นเอง reload เออ อยู่ข้างล่างนี่ไงล่ะพี่ชาย ขอแม่นๆหน่อยหนึ่งนัดเต็มๆ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
มองไม่เห็นเหรอ โอเคระยะนี้อะอะไม่โผล่ด้วย ข้างหลังมีคนมาอีก อืม ไหนเอ่ย ตอนนี้มีคนลงมาพอดี เออ เปลี่ยนมุมเล่นก่อน อืม reload ป้องกันตัวครับปืนนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อพัดลมพัดลม เล่นในบ้านกันเยอะอยู่นะ นี่ไง วางปะ วางพัดลมไปเลยเพื่อนมา ส่งเงินได้โอ
Enemy soldier incoming.
้ ไม่น่าเดินนะปะ
Enemies dropping into the A O.
ขอนิ่งๆ ไม่โดนอีกแล้ว
Bounty targets identified. Weapons free.
เอา อันนี้มั่นใจกว่า <laughs> มั่นใจกว่า สวัสดีครับพี่ชาย
Half dead one right there.
Stand down.
มันปีนบันไดขึ้นมาแล้ว เออนั่งคุยกับมันตรงนี้แหละอ่ะ เป็นยังไงบ้างเพื่อน นะ มีคนขึ้นมาแล้วมันจะยิงผม ผมหลบ ผมจุกไม่มีใครสนใจเลย
Mark the target.
มีคนโอ้โหตรงนี้เยอะเหมือนกันเนี่ย เออแล้วเมื่อกี้ตอนลงมาไม่เจอคนเลยวะอะไรวะเนี่ย ว้าว โอเค ออกไปเอาของไม่ได้ครับ ข้างบนเล็งมาอยู่
Enemy soldier incoming.
โยนใส่หนึ่งที โอเค ขอแค่ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมา โอ้มีคนโดนแล้วสองตัวเลย <laughs> โอ้ไม่ไหวว่ะ เจอขนาดนี้ เยอะครับ อ่า โดนยิงแน่นอน เฮ้ย อันนี้ อันนี้แต่งเต็มเหรอ อ่า มา อุด พี่อยู่ไหนครับ นั่นไม่ใช่เหรอ อ๋อ เห็นละ ตายดีกว่า ยังมีคนยิงกันอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะ เอ้ย ข้างบนนั่นคน
Vision on enemy guardian.
ใช่ฮะ เห็นละ โอ้มุม มุมแบบยิงยาก มาก
Blood money. Hunt enemy squads, take their cash.
สไนเก็บเสียงด้วยฮะ
Let's get after it.
รู้สึกว่าเก็บเสียงแล้วมันจะไม่มีแสดงในแมปด้วยนี่จำได้ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เก็บเสียงไงล่ะ เก็บเสียงไงล่ะ เก็บเสียงแต่ว่าข้างหลังมันไม่ได้ยินนะเด้พี่ชาย อืม เก็บเสียงเหรอ นี่ไง ยืมหน่อยแล้วกันนะ โอ้ ล่างมีคนเหรอ
Enemies are dropping into the area.
เอา
Watch the skies.
เออตายพอดีสวย อ่ะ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 ยืนนิ่ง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 นั่นแหละชอบเลย ขอนิ่งนิ่งขอนิ่งนิ่งโอ้ยสโคปนี่ดีอยู่นะ ตายไปอีกหนึ่งไกลๆตรงนู้นโอ้โหไกลมาก reload ก่อนอืมปืนคนอื่นแหละดีสุดแล้วนะฮะ โอเค ข้างหลังจะหมายวะเนี่ยไอตัวเมื่อกี้ จะโดนกำไดใครก่อปะเนี่ยกำนั้นคือสนองป่ะฮะ โอ้ระยะนี้โคตรไกล
Enemies dropping into the A O.
มีคนเล็งมา
The enemy is attempting exfil.
เห็นแล้วจ้า
Move to intercept.
อืมไงเล็งนานไปหน่อยดิเพื่อน ตายไปดิ
Holy shit! Anyone else see that?
Be advised, enemy attack helo incoming.
ไหนเอ่ย
Shoot it down and secure the cash.
คนเล็งหลังมา วางไว้ก่อน มองดีๆอันนี้ลงมา อืมโดนไปหนึ่งนัด มีคนได้ของว่ะ อ่าฮ่า เหมือนมีเสียงคนใกล้ๆเลย อุ้ย <laughs> ถูกต้อง โอเค ถูกต้องไม่ได้เสียงคนใกล้ๆเหมือนที่เสียงคนเดินนะเมื่อกี้ แล้วก็ใช่จริงๆด้วยฮะ เห็นละ อะไรล่ะอะไรล่ะโอ๊ย มีเหรอมีเหรอเอาอีกเปล่า เออ <laughs> เออ มีปะ นั่นหนึ่งตัว รีโหลด อืม ขึ้นมาก่อนครับ ไม่น่ามีคนอยู่ตรงนั้นอะ บอกว่าตัวหนึ่งดาวไปแล้ว เนี่ยข้างล่างเลยเนี่ยสไนเก็บเสียงด้วยดิ ใช่ไหมใช่ ข้างล่างยิงมาอันนี้ที่เราตายเนี่ยตรงนี้ศพเรายังอยู่เลย อยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ เออเออมา เออ มีก่อน โอ้จากนู่นเลยเหรอ โอ้จากนู่นเลยครับพี่ชาย ยิงมาแบบโคตรแม่น อืม เออไม่โดนโคตรไกล ไกลมาก นี่ไกลไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมย้ายตึกก่อนอาจจะลงตึกนี้ จะจะเข้าตึกนี้เพื่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะพี่ อืมโอ้โหวัดระยะ โอ้โหปืน เออระยะนี้โดนปะ โอเค อันนึงเพื่อนขอเก็บเงินก่อนนะ เราเอาอะไรไล่เขาลงมาดีไหมไม่มีอีก
Requesting counter U A V.
โอ้แต่แบบระยะนี้มันจะยิงยังไงวะเนี่ย
U A V running signal
อืม มันไกลมากอ่ะ เออ โดนไหม อุ้ยเขายิงโดนเหรอแปลว่าเขาน่าจะใส่ scope แน่ๆเลยอะ scope ที่มันหมอกจุดอะ พอแค่นี้เพื่อน ไว้ลุยกันเกมต่อไปนะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ในการสำหรับสไนเปอร์นัดเดียวนอนครับก็นัดเดียวนอนจริงๆนะครับขอแค่แบบคุณยิงแม่นๆเข้าหัวไม่ว่าคุณจะเกาะแข็งแค่ไหนครับนัดเดียวโป๊ะนอนเลยก็สนุกดีก็เป็นอีกสีสันหนึ่งของภาคนี้นะครับใครที่เป็นมือสไนเปอร์ภาคนี้น่าจะชื่นชอบโอเควันนี้มันนี้การเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เห็นครับ สวัสดีครับ